สวัสดีค่ะวันนี้เรามาร้องเพลงชาติสวีเดนกันนะคะดุกัลาดุฟรี no sta, ยาดุเฟลเฮกานูดดุทีสตาด e กล k เดร ö กาชุนนายาเฮลซาเดว n นัสเดลันดอุปย j ดดินสู s ลดิน h ิม m มลดีนาเองเดกรนนา din sol, din himmel, dina ängder gröna. Du tronar på minnen från fornstora du då är att ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och du blir vad du var, ย่อยอ,ยอวิลเลวายาวิลดอยนูเดนยายอ,ยอวิลเลวายาวิลดอยนูเดนคุณมาคค่าสวัสดีค่ะ